หนึ่งสองสามสี่ห้า ภัตตาหารเพลนะครับนี่ แม่ครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับเน้นผักสะเดาเป็นหลักนะครับนี่ ผักกระเดาหวานนะครับนี่ มาจัดผีเลยเนาะอัน สถานที่มันไม่เยอะนะครับก็เลยมาจัดตรงนี้นะครับนี่ นะครับ หลังจากหวานมานานนะครับก็เลยมาเน้นผักกระเดาให้ขมนะครับนี่ ไปได้เมื่อใส่ละผักกระเดา
หลายทาง
หลายทาง นะครับมาแต่ทางบกทางเรือทางอากาศนะครับ <laughs> อากาศหนาวเหลือเกินนะครับเนี่ย โอ้ย นะครับ สงสารแต่ปลานะครับอยู่ในน้ำนะครับไม่รู้จะ มีใครห่มผ้าให้หรือเปล่านะครับเนี่ย
ค่ะอาจารย์มาบัดนี้มาแม่ออกมาตัดผักกระเดามื้อเช้านี่อยู่ครัวค่ะ
โอ
เว้นโมงสี่ห้านี่ล่ะ
้ ไปเอามาแต่เสร็จพักกระเดานี่ จัก มาหลายทาง <laughs> ทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับนี่ เด้อนะครับ สะเดาน้ำปลาหวานนะครับเนี่ย ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ สองร้อย เก้าสิบกว่า รูปคนนะครับทั้งพระทั้งโยมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่ครัวหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับนี่ ป๊าด ตำมือนี่หรือตำมืออื่นเลยนี่ฮะ บักฮุ่งนี่ตำมือนี่หรือมืออื่นนี่ จัก นะครับมาซอยอย่างเดียวนะครับเนี่ย นี่นะครับผู้บัญชาการนะครับเนี่ย <laughs> นะครับนี่ ปกติที่บ้านก็จะทำแบบนี้นะครับนี่ เป็นงานเป็นงานเหลือเกินนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อที่โรงครัวนะครับนักเรียนนะครับมาช่วยงานที่โรงครัวนะครับ นะครับไม่ไม่ได้แห้งเฉพาะปลานะครับคนก็แห้งด้วยนะครับเนี่ย <laughs> หลายการเหลือเกินนะครับ
อาจารย์บอกงงเลยว่างบ่ถึง
อีหยัง
คำว่าแห้งนี่ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าผอมนะ
หลายอย่างมากประการนะครับมาเข้าโรงครัวนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้ถวายพระสงฆ์นะครับเนี่ย เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> ไม่รู้จัดอะไรนะครับเนี่ย เอาไว้ก็ไปละลาน เอาไว้นะเอาไว้นะผู้ใดละลาน โอ้คุณยายเลี้ยงให้ นะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับเป็นภัตตาหารเพลนะครับ ผู้ใหญ่บ้านสุริยานะครับผู้ใหญ่บ้านที่หล่อที่สุดในโลกนะครับเนี่ย สามโรคโรคเบาหวานโรคไตโรคความดัน
มีทุกโรคครับ
มีทุกโรคนะครับเนี่ย ป๊าดเห็นยังล่ะเนี่ย
ผัดบักอือครับ
ผัดบักอือนะครับนี่
แต่ ไปต่างดาวบอกขี้เหร่นะมันต้องมีตาตรงกลาง
เอา
คอยาวๆงั้นน่ะแขนรีบๆวันนั้นน่ะหล่อ
เอา เด้อนะครับเนี่ย จากเป็นยังตัวยังนะถวายพระเนาะ มีทุกอย่างนะครับที่โรงครัวนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับเนี่ย ผักกระเดาก็ไม่รู้ไปเอามาแต่ไหนนะครับไปเจอข้างนอกนู่นนะครับ
ผมผมแปะตายครับ
ไปขึ้นโอ้ย
ไอ้องค์ไหนให้หวยไม่แม่นเดี๋ยวเขาเอาไปถวาย
ผมแปะตายนะครับเนี่ย ไปเอามาได้เสร็จแล้วผักกระเดานี่ฮะ นะครับไปปีนป่ายมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ ผักกระเดาหวานนะครับนี่หวานตานะครับ
อาจารย์หมากินกับข้าวหลูซองสุดยอดครับ
นะครับจำไว้นะครับบัวชนิงนะครับผักกระเดาต้องกินกับลอดช่องนะครับ โอ้ย ไปปั๊มต้นมันมาเบื่อขึ้นไหลครับเดี๋ยวนี้ ปนมาอยู่นี่เตียง นะครับผักกระเดาอร่อยที่สุดในสามโรคนะครับโรคเบาหวานโรคความดันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับนี่ญาติโยมมาช่วยกันจีข้าวนะครับนี่ เด้อนะครับ นะครับพอสายมาแล้วพ่อครัวแม่ครัวหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย ตอนเช้าก็จะแบบหนึ่งนะครับเนี่ยกำลังให้ยังละเนี่ย เฮ้ ปอกกระเทียม นี่นะครับเนี่ย
ไปทั้งนี้ แผนกปิ้งเขา
กำลังจะจีข้าวนะครับนี่ใส่เกลือเยอะๆนะครับ
เป็นน้ำปลาแดกครับ
<laughs> สูตรบ้านบ่อนี่จีข้าวสูตรบ้านบ่อชนิงนะครับนี่ นะครับกี่เมียอิ่มถึงผัวนะครับนี่ <laughs> นี่นะครับนี่ หนุ่มจะอยู่แผนกนี้นะครับเนี่ย เด้อไม่รู้ทำอะไรบ้างนะครับนี่ แกะหน้าแกะหลังแกะหลังแกะหน้าอยู่นี้นะครับนี่ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดมาเป็นเวลาเกือบร้อยปีนะครับนี่นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับโอ้ย กำลังเห็นอย่างเนาะนี่เนาะ นะครับเอาส่วนดีทิ้งเอาส่วนเสียไว้นะครับเนี่ย <laughs> นะครับนี่ญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับนี่แม่นบ่ฮื้อนี่เฮือ หมู่ใดฮื้อนี่เฮือ หมู่สี่นะครับนี่มาทำครัว ถวายภัตตาหารครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับไม่รู้เอาความหนาวมาด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ยเมื่อวานยังไม่หนาวขนาดนี้นะครับวันนี้หนาวเหลือเกินนะครับ มื้อนี้หนาวให้เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ยมื้อเช้านี่ไปห่มอันไปทำวัดสวดมนต์นี่เอาผ้าห่มไปนำเลย นะครับอากาศเย็นนะครับลมแรงนะครับ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดทั้งเดือนนะครับ <laughs> แต่ว่าน้ำนี่บ่เปลืองแน่นอนอยู่ต่อไฟอาจจะเปลืองแน่อยู่ดอก นะครับ ฉันก็ฉันน้ำอุ่นเอานะครับช่วงนี้นะครับเนี่ย ขนาดอยู่วัดนี่ป้าไม่ได้หลายมันยังลมแห้งขนาดนี้นะคันไปทงหน้านี่จักสิมันคักครับ เด้อนะครับนี่ ไม่รู้ได้มาแต่ไหนนะครับผักนี่นะครับนี่ ผักคะน้านะครับ แกะผักไว้ทำครัวนะครับถวายภัตตาหารครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ บ้านบ่อชนินนี่จะเน้นคนอายุมากๆนะครับนี่ ผู้มาทำครัวนี่อายุรวมกันเกือบ สองหมื่น ปีนะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ อายุยืนยาวคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ <laughs> บ่บ่มีโรคบ่มีภัยก็เอาละเนาะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีโรคไม่มีภัยก็ดีแล้วนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับข้าวจี่บ้านบ่อชะเนงนะครับนี่ เอา ก็จี่อันนี้ไว้เถอะก็เตาใส่บางหันหนึ่งนี่ นี่นะครับเนี่ยไฟมันแห้งเตีย นี่ครับใส่เกลือเยอะๆนะครับ <laughs> ข้าวเดียวหนึ่งเนาะ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ นะครับที่ครัวจะคึกคื้นเป็นพิเศษนะครับ ขออนุญาต อาหารอร่อยที่สุดในโลกนะครับเนี่ย สามโรคนะครับ โรคเบาหวานโรคความดันโรคเกาต์นะครับ จักมันใส่หยังเนี่ยเนาะ แถมอีหยัง ใครมาทำครัวเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อซื้อหวยก็ขอให้ถูกเด้อ ยัง
เป็นเป็นเบาหวานใช่ไหมให้กินผักกันนี่ครับ
<laughs> ยังเพิ่นว่าให้กินกับหลอดซองเหมือนตัวมันมาสิถือกันวันนี้เนาะ นี่นะครับนี่ โอ้จะไปเอามาแต่ไสเนาะ
จับเป็นว่าเสียครับ
บันบ่ใช่นี่เฮาก็หลายปานนี้ว่าผักกระเดาอยู่นี่หรือมาแต่อื่นทั้งไก่บ่ฮะ
อยู่ในตู้นี่ครับในตู้ใหญ่นี่
เอาสิมีสิมีผู้เอามาถวายได้นี่เนาะ นี่นะครับลวกผักกระเดานะครับ
ใช้เป็นานเห็นไหมกินผักนี่
นะครับ ประมาณอีกสักยี่สิบนาทีนะครับจะได้รู้นะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ เด้อนะครับญาติโยมมาช่วยงานที่โรงครัวมีหลายวัยด้วยกันนะครับ นี่นะครับนี่ วันนี้แม่ครัวมีหลายวัยหลายอายุนะครับนี่ แผนกหุงข้าวนึ่งข้าวนะครับ ทำภัตตาหารถวายพระนะครับนี่ นะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะครับเห็นแต่ผลงานนะครับนี่ <laughs> สีสงครามส่งเข้าประกวดนะครับ คนหน้าตาดีจะมาอยู่แผนกมะละกอนะครับเนี่ย ป๊าดใส่พริกขึ้นเป็นตะยานให้เด้อ พริกตามอายุนะครับเนี่ย พริกตามอายุคนตำนะครับตำไทยนะครับ ตำไทยนี้ไม่ใส่ปลาร้านะครับ
ถ้าไม่ใส่ปลาร้าเรียกตำไทย
โอ้ย จะเป็นตำหรือเป็นคนเหรอเนาะนี่เนาะ
สมัยใหม่ค่ะตำ
สมัยใหม่นะครับ นี่นะครับนี่ นะครับ มะละกอจะหวานเป็นพิเศษนะครับเพราะมาเป็นแพ็คคู่นะครับนี่ <laughs> หวานก็หวานวันนี้นะครับมะละกอนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับช่วงเตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ สองร้อยเก้าสิบกว่าชีวิตรูปคนนะครับทั้งพระทั้งแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับตอนนี้กำลังเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ที่ลานธรรมโน้นนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ต่างๆก็เตรียมภัตตาหารไว้รอนะครับ นี่ยี่สิบกว่าพรรษาเกือบสามสิบแล้วนะครับพระอาจารย์สุพินนะครับ ก็ยังมาช่วยงานที่นี่นะครับนี่ เด้อนะครับ หลวงพ่อสุพินนะครับ